สวัสดีเพื่อนเมาสายคริปโตทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค XRP Army และท่านที่สนใจในระบบนิเวศของ XRPL นะครับ ข่าวร้อนนะ จะบอกว่ารีบกลับจากที่ทำงานแล้วต้องรีบอัดนะ เพราะว่าเป็น Talk of the Town ของ XRP Army นะ ประเด็นก็คือว่าวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องฮือฮาแต่เช้าเนาะหลายคนเนี่ยบางทีอาจจะเริ่มตามจากทาง X นะหรือ Twitter ใช่ไหม ในส่วนช่องทางไทยก็เริ่มมีบ้างแล้วมีพูดถึงบ้างแล้วนะคราวนี้วันนี้มันมีไฮไลท์ก็คือว่ามันมีกำหนดการใช่ไหมในเรื่องของเอกสารตัวหนึ่งนะที่เป็นการยื่นอุทธรณ์นะถ้าเรียกชื่อมันคือเขาเรียกว่าฟอร์ม C แล้วกันนะเป็นรายละเอียดของการอุทธรณ์นะฟอร์ม C นะฟอร์มตัวนี้อธิบายที่มาก็คือว่ามันจะต้องใส่หัวข้อที่เป็นหัวข้อหลักๆแล้วกันว่า SEC เนี่ยนะจะมีการอุทธรณ์เนี่ยคำตัดสินของ Judge Torres ในเรื่องอะไรบ้างหลักๆนะครับนะ ประเด็นก็คือว่ากำหนดการเนี่ยนะเบื้องต้นคือตอนนี้มันมีความสับสนเรื่องกำหนดการอยู่ก็คือว่า เบื้องต้นเข้าใจกันว่าเป็นเที่ยงวันของวันนี้นะพยายามไปดูจาก ไอ้ตัวคำร้องที่ยื่นตอนเมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะช่วงต้นไอ้ตุลานะในนั้นมันจะเขียนบอกว่าเจ้าฟอร์ม C เนี่ยนะหลังจากที่ยื่นไอ้จำนงจะอุทธรณ์แล้วเนี่ยภายใน14วันเนี่ยต้องยื่นตัวรายละเอียดในฟอร์ม C นะ มิฉะนั้นนะตัว คำอุทธรณ์จะตกไปนะมันมีการเขียนแบบนี้นะมันก็เลยเกิดประเด็นค่อนข้างจะฮือฮาว่าเอ๊ะตกลงว่า SEC เนี่ยไม่อุทธรณ์แล้วใช่ไหมหรือว่าทางคดีมันตกไปแล้วใช่ไหมก็เลยจะมาเคลียร์ประเด็นให้นะอันนี้หลักๆเนี่ยวันนี้ช่วงตั้งแต่ทราบข่าวเนี่ยผมพยายามตามทนายท่านหนึ่งนะที่ค่อนข้างจะ active ในวันนี้ก็คือคนที่ชื่อเฟร็ด ริสโปลีนะคนนี้ก็เป็นทนายนะเป็นทนายตัวจริงๆนะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของพวกคริปโตนะแล้วก็เกี่ยวกับพวกเรื่องของการฟ้องร้องทางด้านแรงงานต่างๆนะแกมีการเคลื่อนไหวนะค่อนข้างเยอะวันนี้ทนายเจเรมี่ก็มีการพูดถึงนะประเด็นแรกก่อนก็คือตัวฟอร์มที่ว่านะไอ้ฟอร์ม C ที่ว่าเนี่ยมันมีความสับสนในเรื่องของวันที่ก่อนก็คือว่าคำว่า14วันเนี่ยนับจากวันไหนนะยกตัวอย่างเช่น SEC เนี่ยมันยื่นวันที่2เดือน10ใช่ไหมพอบวก14วันคือ16วันนี้นะโอเค16ของฝรั่งนะคือ17ของเรานะแล้วก็เที่ยงคืนก็คือเที่ยงวันเราก็คือประมาณ11โมงเที่ยงนะของวันเวลาปัจจุบันของเรานะ ไม่มีการยื่นนะคราวนี้ในระหว่างวันเนี่ยมันมีการโต้กันไปโต้กันมานะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันนับวันไหนนะมันนับตั้งแต่วันที่มันยื่นหรือ filing หรือมันนับวันที่มันขึ้น log เข้าไปนะมันจะมีเหมือนกับว่าการใช้เวลานิดนึงว่าพอยื่นไปแล้วนะกว่าจะตีขึ้นทะเบียนเนาะใช้เวลาประมาณวัน2วันนะ มันก็เลยเกิดประเด็นถกเถียงกันอีกว่าจริงๆเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่านะหรือแม้แต่บางคนว่าไปถึงวันเสาร์เลยนะอันนี้เนี่ยก็ยังมีความไม่ชัดเจนแน่นอนแต่ผมจะบอกว่าอย่างนี้ สิ่งที่ XRP Army ต้องลุ้นนะ ไม่ใช่ตัวฟอร์ม 4นะหลายคนไปโฟกัสตรงนี้มากเกินไปนะอย่างแรกอธิบายก่อนนะทนายเฟรดแกอธิบายว่าอย่างนี้ฮะ อย่างแรกเลยถ้าเราไปดูในกฎหมายนะในกฎหมายเนี่ยนะแก list ไว้ให้นะเป็น rule ของ Second Circuit นะ ข้อ 12.1 D Doc นะมีการพูดว่าถ้ายื่นฟอร์ม C ไม่ทันนะ ศาลอาจจะนะไม่รับอุทธรณ์แล้วก็ยกคำร้องไปเลย ใช้คำว่าอาจจะนะคำว่า may เนี่ยหมายความว่าอาจจะยกหรือไม่ยกก็ได้อยู่ในดุลพินิจของศาลนะ คราวนี้ในตัวฟอร์ม C คนก็ไปแกะกันมา ถ้าใครไปดาวน์โหลดตัวฟอร์ม C มานะผมไปลองดูแล้วล่ะนะพอดีมันอยู่ลึกแล้วมันคุยกันเยอะมากเลย ถ้าใครจะไปลองหานะ ด้านล่างสุดของฟอร์ม C เนี่ยมันจะมีเขียนข้อความที่แย้งกันนิดนึง ในตัวฟอร์ม C นะมันเขียนด้านล่างว่า จะต้องยื่นภาย 14 วัน มิฉะนั้นนะ ตัวคดีอุทธรณ์ใช่ไหมจะโดนยกฟ้องนะมันใช้คำว่า will be dismissed นะในนั้นใช้คำว่า will be dismissed หรือว่าจะต้องยกฟ้องใช่ไหมแต่ในตัวกฎหมายเนี่ยเขียนว่าอาจจะนะคราวนี้ทนายเฟรดเนี่ยอธิบายว่าอย่างนี้ แกบอกว่าถ้าพูดถึงตัวน้ำหนักแล้วกัน ตัวกฎหมายเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าตัวฟอร์ม คือฟอร์มเนี่ยพูดง่ายๆคือมันพิมพ์เป็นเอกสารตัวหนึ่งแหละ แต่ว่าตัวกฎหมายจริงๆเนี่ยนะมันบอกว่าอาจจะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะชี้แจงก็คือว่าการไปโฟกัสว่า SEC เนี่ยจะยื่นหรือไม่ยื่นฟอร์ม C นะจะเป็นวันนี้หรือแม้แต่พรุ่งนี้ใช่ไหมหรือแม้แต่วันเสาร์ก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่ประเด็น เราไม่ได้ลุ้นตรงนั้น เราลุ้นว่า ตราบใดก็แล้วแต่ที่ยังไม่ยื่นฟอร์ม C เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นได้ก็คือการ settlement นะก็คือพูดง่ายๆ SEC คุยกับ Ripple เรียบร้อยแล้ว อาจจะจบที่ตัวเบื้องต้นที่ศาลที่ Judge Torres ตัดสินมา หรือจะมีการเจรจาบอกว่าขอเพิ่ม แล้วก็ Ripple ตกลงนะ เหตุการณ์นี้ยังเกิดขึ้นได้ตราบเท่าที่ยังไม่ยื่นฟอร์ม C นะแต่ว่าถ้ายื่นฟอร์ม C ไปแล้วนะ กระบวนการในการอุทธรณ์น่าจะต้องไปแน่นอน ก็คือต้องไปฟังตัวสำนวนอย่างละเอียดในช่วงธันวานะอันนี้อิงกับทนายเจเรมี่นะครับนะดังนั้นก็คือว่า ลุ้นเนี่ยอย่าลุ้นผิดจุดนะอย่าไปสนใจว่าจะยื่นเลยกำหนดไปแล้วหรือไม่นะพรุ่งนี้นะถึงเลยนะทนายเฟรดบอกว่าถึงแม้เลยไปแล้วนะในกฎหมายมันเขียนคำว่าอาจจะนะแปลว่าศาลเนี่ยก็ใช้ดุลพินิจสมมติแจ้งว่าป่วยเลยมายื่นไม่ทันศาลก็อนุญาตนะก็คือจะบอกว่ามันฟอร์ม C มัน2แผ่นเองนะเพราะฉะนั้นแกก็บอกว่าอย่าไปให้น้ำหนักกับตรงนี้มากนักนะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเผื่อใครตื่นเต้นนะบอกว่าเฮ้ย ไอตัวคดีนะมันสิ้นสุดไปแล้วเนี่ยไม่จริงไม่จริงต้องบอกเลยว่าเรายังคงต้องรอจนกว่าจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการและส่วนผมนะผมลุ้นว่า ไอ้ที่มันช้าเนี่ยนะผมหวังว่านะมันจะมีการคุยกับ Ripple อยู่นะแล้วก็ประกาศ settle ก่อนที่จะยื่นฟอร์ม C นะช้าสุดตีช่วงวันเสาร์แล้วกัน พอดี due date มันมีหลาย due date due date เบื้องต้นคือวันนี้ใช่ไหมบางคนบอกเป็นพรุ่งนี้เที่ยง และผมเห็นบางคนเนี่ยนะก็บอกว่าอาจจะเป็นถึงวันที่ 18 ใช่ป่ะ เออนะโทษที เออไม่ใช่ 18 ก็พรุ่งนี้นะอ่ะเบื้องต้นดิวเนี่ยที่คิดว่าช้าสุดน่าจะเป็นพรุ่งนี้เที่ยงนะแต่กระนั้นถึงเลยพรุ่งนี้เที่ยงไปแล้วนะครับนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้คือไปยื่น late นะยื่นเลยกำหนด แล้วศาลก็ยังรับอุทธรณ์นั่นคือ key ที่ต้องจำไว้นะยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่ไม่น่าสนใจคืออย่างนี้ หลังจากที่ข่าวออกเนาะราคา XRP มันมี reaction คือตอนแรกเนี่ยผมก็ดูแล้วเอ๊ะแปลกๆ ราคาดู แปลกๆนิดนึงคือขึ้นไปเสร็จนะแท่งเนี้ยนะแท่งตอนประมาณ4โมงนะ4โมง4โมงฝรั่งโทษทีถ้าเป็นของเราได้เป็นช่วงสายๆนะช่วงสัก9โมง10โมงแล้วกันช่วงก่อนคดีนะ ช่วงก่อนดีลที่คนคาดว่าจะเป็นตอน 11โมงของวันนี้นะมันมีแท่งเนี้ยปี๊ดขึ้นมานะคราวนี้ไอ้แท่งเนี้ยพอดีในเชิงกราฟมันมีนัยสำคัญตรงแถวๆ 0.55 ของผมนะถ้าเส้นเนี้ยถ้าเกิดใครเปิดคลิปกันมาตลอดเนี่ยเป็นเส้นที่อยู่ยงคงพันนะ เป็นแนวต้านช่วงที่มันไหลเนี่ยในเดือนตุลาคมนะถ้าสังเกตนะตัวที่มันขึ้นมาไส้เทียนมาแตะแถวเนี้ยมันอยู่ตั้งแต่วันที่2เลยนะก็คือไอ้ช่วงที่มันอุทธรณ์นั่นแหละช่วงที่มันอุทธรณ์นะ ที่มันยื่น filing ว่ามีเจตจำนงจะอุทธรณ์เนี่ยโดดดิ่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะก็มานั่งสร้างฐานใหม่นะแล้วก็มีการ test นะ1ทีนะพูดง่ายๆคือโอ้โห reaction กับ เส้นสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะชัดมากก็คือวันที่ 15เนี่ยนะมีการขึ้นไปแตะทีหนึ่งแล้วก็ลงเลยนะจากนั้นมาทะลุเนี่ยวันนี้ มีการทะลุแล้วอันนี้ให้ดูกราฟชั่วโมงนะจะได้เห็นภาพนิดหนึ่งนะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือมันโหเว้ยปกตินิสัย XRP นะถ้าเป็นข่าวลวงนะพอแท่งนี้เสร็จปุ๊บนะ สามแท่งเนี้ยตอนแรกดูเหมือนนะผมรออีกแท่ง2แท่งว่าปิดมิดเลยเนี่ยก็คือมันจะมาหลุดนี่เลยฮะ 0.54 ไปเลยอย่างเงี้ยนึกออกไหมอันนี้คือนิสัยนะคราวนี้มันโฮไอ้เส้นเนี้ยค่อนข้างจะเหนียวเว้ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจคือต้องบอกว่าในสมมติฐานผมเนี่ยเชื่อว่ากราฟเนี่ยมันมีวงในบางอย่างนะเบื้องต้นก็คือว่าคนเนี่ยไม่ได้ทิ้งทันทีหลังจากที่มีการเฉลยนะคือมีคนเรียกว่าเริ่มออกมาพูดแล้วบอกเฮ้ยอย่าไปซีเรียสเลยถึงแม้ฟอร์ม C ไม่ยื่นเนี่ยมันก็ยื่น แล้วศาลก็พิจารณาอยู่ดีนะแต่กลายเป็นว่านะราคามันก็ไม่ลงอย่างที่ควรจะเป็นอย่างที่ผมคิดนะอย่างแรกผมคิดว่าแท่งเขียวเนี่ยมันต้องมิดไปละน่าจะต้องหลุดแนวรับแถว 0.55 มันก็เลยกลายเป็นแนวต้านไปนะ ดังนั้นเราต้องมาลุ้นกันในช่วง2วันนี้นะผมมองว่าพรุ่งนี้ไม่เกินวันเสาร์เนี่ยเราต้องน่าจะได้ชัดๆแล้วว่าจะฟอร์ม C ไหมหรือว่าจะจูบปากแล้วก็ settle แล้วเราก็ moon กันนะผมจะได้ทำคลิป ซีรีส์ moon สักทีนะเพราะว่ารออยู่นะโดยราคาใช่ไหมที่เป็นแนวต้านสำคัญก็คือว่าถ้าหลังจากยืนตรงนี้ได้นะราคาไทยก็แถวๆนี้นะประมาณ 18 เท่าไหร่นะ มาเนี่ย 18.4 นะ 18.5 นะคราวนี้แนวต้านถัดไปเนี่ยราคาไทยประมาณ 20.2 นะ 20.3 นะแล้วก็ราคาที่สำหรับผมนะเรียกว่าถ้าเบรกตรงนี้คือเชื่อแน่นอนว่า moon แล้วก็คือ 26 บาทของราคาไอ้ US ดอลลาร์ประมาณ 0.75 นะอันนี้เป็นแนวต้านในเชิงกราฟที่ชัดเจนมากนะว่าต้องเบรกให้ได้ถึงจะฟันธงว่า moon แล้วกันคือต้องบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ทะลุ 0.5 US ดอลลาร์26 บาทไทยใช่ไหมแล้วถ้าไปคือไปแบบระเบิดบึ้มไปเลยอย่างเงี้ยนะคือ moon แล้วเราก็จะเริ่มมาคุยกันแล้วว่าเฮ้ยมัน moon แล้วเนี่ยจะทำยังไงกันดีนั่นคือซีรีส์ต่อไปนะครับนะยังไงก็แล้วแต่คลิปนี้นะอย่างที่บอกไม่ได้เป็นการเชียร์ซื้อเชียร์ขายตัว XRP นะเป็นการแชร์มุมมองเรื่องกฎหมายกับลักษณะของกราฟเฉยๆนะตัวผมเองถ้าตามกันมาตั้ง3ปีกว่าแล้วเนี่ยเราก็สะสมกันมาตลอดทางนะนาทีเนี้ย ถ้าใครยังไม่ได้ขึ้นใช่ไหมก็ต้องลองคิดดูแล้วล่ะว่าตกลงจะขึ้นหรือไม่ขึ้นใช่ไหมความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะแต่ผมจะพูดเสมอเนาะสมมุติว่าเหตุผลทำไมผมถึงถือ XRP ใช่ไหมผมมองว่า downside มันไม่ค่อยมีแล้ว ทุกอย่างมันรับรู้หมดแล้ว จริง ๆ คนก็คิดไปแล้วตั้งแต่อุทธรณ์ว่ามันก็อุทธรณ์นะมันอุทธรณ์แล้วก็ยังไม่ได้ทิ้งดิ่งนะอย่าลืมนะ XRP ตอนทิ้งดิ่งเหลือ 2 บาท 3 บาทเลยนะตอนที่มันฟ้องตอนแรกนะเพราะฉะนั้นราคาหลัง reaction เนี่ยแทบจะไม่มีนะแล้วตลาดเองเนี่ยถ้าเกิดเราดู ทรงของตลาดนะมันค่อนข้างจะ มีลักษณะของการค่อยๆยก high ยก low ยก high ค่อยๆเนิบๆนะเหมือนว่าตลาดอยากจะไป นี่คืออาการที่ว่ากันตามเนื้อผ้า ดังนั้น 2 วันนี้นะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ลองดูนิดนึงว่าจะมีการประกาศ settlement ไหมนะแต่ว่าถึงกระนั้นนะถึงแม้ยื่นฟอร์ม C นะลึกๆผมก็เชื่อว่าคดีเนี่ยไม่ค่อยน่าจะมีผล XRP เนี่ยในความเห็นส่วนตัวนะ ผมคิดว่ามันจะต้อง moon นะแต่มันจะมีพวกเรื่อง utility เรื่องอะไรบางอย่างที่มาช่วย drive นะอย่าลืมนะเรามี ETF อีกนะ ETF เนี่ยนะฮะทันทีที่ approve มันต้องซื้อ XRP เข้ากระเป๋านะ เพราะว่าถ้ากองทุนไม่มี ETF ไม่มี XRP อย่างนี้ใช่ไหมมันยื่นมา 2 กองแล้วนะ อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าก็ยัง go ต่อนะ มีการยื่นขอ approve นะ เหลือรอวัน approve เท่านั้นเองนะ ผมเชื่อว่าถึงเวลาทุกอย่างมันจะเปิดประตูแล้วไหลทีเดียวเลยแหละนะ เป็นลักษณะ snowball ไปเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แชร์มุมมองแล้วก็หวังว่า XRP Army ทุกคนเนี่ยจะใจเย็นนะ เรามาลุ้นด้วยกัน แล้วก็ยังคงยืนยันว่าเรายังไม่เลิกจนกว่าจะได้กินตังเจ้านะครับนะ หวังว่าจงอยู่ด้วยกันจนถึง ไปถึงพระจันทร์นะ โอเค ยังไงถ้ามี reaction หรือมีอะไรอัปเดตนะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะทำคลิปเพิ่มเติม ยังไงติดตามกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ